บริษัทอ้วยอันโอสถจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ยาสมุนไพรแบรนด์คนไทยที่ได้มาตรฐานและเป็นที่ยอมรับในเรื่องคุณภาพมายาวนานกว่า 70 ปี ตอกย้ำความสำเร็จอย่างต่อเนื่องด้วยการคว้ารางวัล Prime Minister Herbal Awards PMHA 2020 หรือรางวัลผลิตภัณฑ์สมุนไพรดีเด่นระดับชาติ เวทีที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์สมุนไพรให้ตามเกณฑ์มาตรฐานเป็นที่ยอมรับในระดับประเทศและนานาชาติโดยในปีนี้ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลได้แก่ยาแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์ฟยาน้ำที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาสำหรับเด็กปราศจากแอลกอฮอล์และกลิ่นสังเคราะห์ซึ่งภายในงานได้รับเกียรติจากนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้มอบประกาศเกียรติคุณและโล่รางวัลเชิดชูเกียรติพร้อมเยี่ยมชมนิทรรศการนวดไทยสมุนไพรไทยสร้างสุขทุกวัยณศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีเมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมา
วันนี้อ้วยอันก็เป็นเกียรติมากเลยนะครับ ได้รางวัล Prime Minister Herbal Award ในด้านผลิตภัณฑ์ยาสมุนไพรดีเด่นนะครับ แล้วผลิตภัณฑ์ที่เราได้ในปีนี้ก็คือยาน้ำแก้ไอเด็กตา Mr. Herb นะครับ ก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่เด็กอายุ 2 ขวบนะครับแล้วก็พัฒนารสชาติให้ทานง่ายนะครับ ก็ในช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันทุกคนนะครับ อย่าเพิ่งประมาทแล้วก็คนไทยสู้ไปด้วยกันครับผม ขอบคุณครับ
นอกจากนี้ภายในงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ 17 ยังมีนิทรรศการและ Business Matching ออนไลน์รวมไปถึงบริการตรวจรักษาและให้คำปรึกษาแนะนำด้านสุขภาพด้วยการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกพร้อมเปิดโอกาสให้คุณได้เข้าชมนวัตกรรมระดับชาติด้านการแพทย์แผนไทยและผลิตภัณฑ์สมุนไพรดีเด่นระดับชาติที่ได้รับรางวัล PMHA ประจำปี 2563 อย่างใกล้ชิดอีกด้วย
อ้วยอันโอสถก็อยู่ที่ในงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติ ซึ่งวันนี้เรา รู้สึกภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เราได้รับรางวัล Prime Minister Herbal Award สำหรับสินค้าที่เราได้รับในปีนี้ก็คือยาน้ำแก้ไอเด็กตาม Mr. Herb ซึ่งเป็นยาน้ำแก้ไอเด็กที่ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติล้วนๆ ซึ่งเหมาะกับผู้ปกครองหรือพ่อแม่ยุคใหม่ที่จะหาสินค้าดีๆให้กับลูก ซึ่งปีนี้นะคะเป็นปีที่ 4 ที่เราได้รับรางวัล Prime Minister Herbal Award 2 ปีที่ผ่านมาเราได้รับรางวัลในด้านสถานประกอบการดีเด่น ส่วนปีที่ผ่านมาเนี่ยได้ขมิ้นชันพลัส แล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร VO2 ซึ่งสิ่งต่างๆ เหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้บริโภคได้มั่นใจว่าสินค้าของอ้วยโนสถเนี่ยมีคุณภาพ ซึ่งเราได้คัดเลือกตั้งแต่วัตถุดิบต่างๆ ใส่ใจในการที่จะสรรหาสิ่งดีๆ ให้กับผู้บริโภค weekend นี้ค่ะ ถ้าเกิดใครมีเวลาว่างก็ขอเชิญที่งานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาตินะคะ ซึ่งงานเนี่ยจะมีถึงวันอาทิตย์ค่ะ